นี่ลูกแบบนี้ธรรมชาติเลย
ครับ
เราก็จะที่สวนก็จะเด็ดกลีบดอกออก
ทำไมครับพี่
ก็มันเผื่อมีพวกแมลงมีเพลี้ยมีอะไรมาไข่มาอะไรเงี้ย เราก็จะเอาออก
อ๋อ
แล้วก็จะมีแปรง <laughs> แปรงนี่แปรงใหม่นะครับเนี่ยแปรงใหม่มาขัดอย่างเงี้ยเคลียร์เคลียร์ออกไม่ให้ไม่ให้มันมีพวกไข่แมลงไข่แมลงอยู่ครับ
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ อ๋อ
แล้วก็นี่ตัวนี้มันจะเป็น
เสร็จแล้ว
สูตรนมสด
อันนี้คืออะไรพี่
นม นมครับ น้ำนม
นม
นมแล้วก็มีเครื่องดื่มชูกำลังมีผงชูรสอะไรอย่างเงี้ยที่เขาผสมไว้
เอาไปช่วยอะไรพี่
ช่วยให้ผิวขาวว่างั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพึ่งหออ๋อช่วยให้ผิวขาว
อ่าให้ผิวขาว แถวเนี้ยเราเราทำแบบอินทรีย์เนาะ
ครับ
แมลงเยอะมากอ่ะก็พวกเพลี้ยมาต่อยแล้วมันจะ
ครับ
ออกลูกเป็นไม่ไหม้เลยอะลูกเป็นสีน้ำตาล
แบบ นะฮะ สวัสดีครับประยุทธ์พาจวดครับมื้อนี้พาพี่น้องมาจดอยู่ที่อำเภอบางละมุงครับ จังหวัดชลบุรีพาพี่น้องมาเบิ่งการปลูกฝรั่ง ส่วนฝรั่งเนี่ยหรือว่าบักซีดานะครับชื่อว่าจังใดวิธีการปลูกปลูกแบบใดวิธีการดูแลดูแลจังใดเดี๋ยวเราไปพบพ้อกับเจ้าของแปลงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทักทายพี่น้องหน่อยครับผม
ครับผมวิเชียรเหลืองอลามนะครับ
ครับผม
เจ้าของสวนฝรั่งกิมจูครับ
อันนี้ฝรั่งกิมจูเนาะ
ครับผม
อ๋อพบกันอีกแล้วนะครับ พี่ใหญ่นะครับ
ครับ ครับ
พี่ใหญ่ครับแปลงนี้ที่ทำฝรั่งกิมจูเนี่ยเหตุผลที่ทำฝรั่งกิมจูเพราะอะไรครับพี่
ก็จริงๆแล้วมันก็มาจากโควิดนะครับ เมื่อก่อนก็ขับรถขับอะไรกันเนี่ยนะมาเจอช่วงโควิด
ครับ
ปีนั้นเราก็เลยหันเห
อืม ครับ
หันเหลองมาทำเกษตร
ครับ
มันฝรั่งนี่มันเป็นอะไรที่ได้ผลผลิตค่อนข้างจะเร็ว ก็
อ๋อ
หกเจ็ดเดือนก็เริ่มมีลูกให้ให้ทานแล้วว่างั้น
ครับผม
ครับหกเจ็ดเดือนก็เราก็เริ่มห่อเริ่มเริ่มได้ทาน
อืม ครับผม
นี้อายุก็ปีแล้วครับเนี่ยอายุปีหนึ่งแล้ว
ครับอ่ะย้อนกลับไปนิดนึงครับ
ครับ
พี่ใหญ่ ไอตอนที่เจอปัญหาโควิดนี่มีผลกระทบเยอะไหมครับ
ผลกระทบเยอะมากครับ
เยอะมากเลยนะฮะ
จากที่เคยมีรายได้ทุกวันทุกวันก็ต้องออกไปไหนก็ไม่ได้พูดง่ายๆว่าออกไปไหนก็ไม่ได้ก็ต้องหมกตัวอยู่แต่ในสวนในบ้านก็เลยมาปลูกลองทำเกษตรอยู่ในบ้านในสวนดู
ครับ อืม ครับผม ตอนนี้พี่ทาตอนนี้ทำเกษตรเนี่ยของพี่ใหญ่มีอะไรบ้างครับ
ของผมรายได้หลักก็คือ จะเป็นเมลอนครับสวนเมลอนเรามีโรงเรือนเมลอนอยู่สามโรงเรือนตอนนี้
เมลอนเนาะ ครับ ครับผม
แต่ที่ปลูกจริงๆก็อยู่ก็วนเวียนกันอยู่ก็เนี่ยประมาณสามโรง
ครับผม อืมแต่ตอนนี้คือเพิ่งทำใช่ไหมครับไอ้แปลงฝรั่งกิมจูนี่
อ่าฝรั่งนี่เราเพิ่งจะบังคับให้ออกจริงๆก็เป็นชุดชุดแรก
ชุดแรกครับ
แต่จากจากที่นั่นก็เขาก็มีให้ห่อเรื่อยๆครับยังไม่หวังผลงานชุดนี้เรา บังเหมือนกับบังคับให้เขาออกครับ
ครับ
ครับ
อืม มันมี อะไรพี่ทำให้เราตัดสินใจเลือกฝรั่งกิมจู
ก็เป็นคนชอบทานฝรั่งด้วยแล้วแล้วอ่าฝรั่งนี่มัน
อ๋อเป็นสิ่งที่เราชอบ
น่าจะขายง่ายออก
น่าจะขายง่าย
ครับออกง่าย
ครับ
เป็นน่าจะทำง่ายด้วยก็เลยลอง
ครับผม
ครับ
อ๋อแล้วความรู้ล่ะพี่
ความรู้ก็ศึกษาในกลุ่มอาจารย์ผู้รู้หลายๆท่านครับสอบถามก็
อ๋อ
ครับก็
ไม่ได้ไปอบรมที่ไหนเลย
ไม่มีอบรมครับไม่มีประสบการณ์ด้วย
ครับ
ก็เลยก็ต้องสอบสอบถามคนที่เขาทำมาก่อนอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ครับ
อ่า อ่าทีนี้สมมุติว่าพี่น้องอยากทำแปลง ฝรั่งกิมจูหรือปลูกฝรั่งกิมจูไว้ทานเองเนี่ย
ครับ
พี่ใหญ่อันดับแรกเนี่ย ที่คำนึงถึงก็ คืออะไรครับพี่
อืมฝรั่งนี่ถ้าเกิดมีน้ำผมว่าเขาขึ้นได้ทุกดิน
เอ้าเหรอ
ครับแต่แต่ตรงนี้เป็นดินทราย ขนาด
ครับ
น้ำเขาจะแห้งเร็วไปหน่อยก็คือเราสองวันลดครั้งหนึ่งสองวันลดครั้งหนึ่งก็
อ๋อ
สภาพต้นก็เจริญงอกงามดี
ครับผม
ครับ
แล้วกิ่งพันธุ์ล่ะพี่บางทีเขาบางคนไม่มีความรู้เลยนะ
อ่ากิ่งพันธุ์นี้ผมก็สั่งมาจากบ้านแพ้วครับแต่ตอนนี้ผมผมยังไม่ได้ทำกิ่งมีคิดว่าทีแรกก็ว่าจะทำกิ่งอยู่ทีนี้ว่าเราหลายอย่างทั้งเมลอนทั้งอะไรก็
มีวิธีไหม ครับ
ไม่ทัน
อืม
ไม่ทันครับ
มีวิธีการเลือกหรือคัดเลือกกิ่งพันธุ์ไหมครับพี่
ก็ ส่วนมากถ้าเกิดฝรั่งนี่เขาใช้กิ่งตอนนะครับกิ่งตอนก็
ครับ
ถ้าเป็น เราจะทำกิ่งก็ อย่างพวกนี้ก็ได้ครับอย่างพวกนี้อย่างพวกนี้ก็ได้ครับเนี่ยลองรอตอนตรงนี้ตอนได้เลยครับ
ไหนพี่ อ๋อนี่ตอนได้เลย
ครับ
อ๋อ
อืมตอนต้องมีตุ้มตอนมีอะไรเงี้ยมันก็ใช้เวลานิดนึงแต่นี้เวลาเราไม่พอ
ครับผม ครับ
หลายอย่าง
ครับแล้วการปลูกเพื่อที่จะให้ได้ผลผลิตเนี่ยพี่พี่ใหญ่
ครับ
อ่าระยะห่างต้องประมาณกี่เมตรครับพี่
อ่าส่วนนี้ปลูกสามคูณสามครับ
สามคูณสาม
ครับ
เนื้อที่เท่าไหร่ครับพี่
เนื้อที่ตัวนี้ไม่ได้วัดเลย <laughs> ก็เป็นที่เอ่อน่าจะสัก
สักกี่งานพี่เนี่ย สองงานได้ไหม
สองงานนะครับสองงานนะครับ
สองงานเนาะ พี่ไก่พี่พี่ใหญ่ลงทั้งหมดกี่ต้นครับ
เอ่อลง เกือบร้อยต้นนะตรงเนี้ยนะร้อยต้นนะ
อืม
ร้อยต้น ชุดแรกห้าสิบ
ร้อยต้นนะพี่น้องแล้วก็สามคูณสามเนาะ
ครับ ครับผมปลูก
แล้วการขุดหลุมปลูกเหรอครับพี่
ขุด เราได้ตุ้มมานะเราก็ปลูกปลูกปลูกตุ้ม
ครับ
อ่าฝั่งนี้ฝั่งนี้ปลูก ชำก่อนฝั่งนี้ชำเราก็ ปลูกแค่มิดถุงชำถุงเล็กๆอ่ะไม่ไม่ขุดลึกครับไม่ขุดลึกครับ
ไม่คุณครับ
เพราะเขาไม่มีรากแก้ว
อ๋อ
และอีกอย่างเขาเป็น หากินหน้าดินเป็นรากฝอยหากินหน้าดิน
อ๋อ ครับ
แล้วก็ บำรุงเอาเอาก็ใส่ปุ๋ยคอกใส่ขี้งัว
อ๋อรองพื้นธรรมดา
นี่ ไม่ไม่รองพื้นครับปลูกให้ติดก่อน
เอาเหรอ ปุ๋ยติดก่อนแล้วก็
อ่า
แล้วปุ๋ยคอกมาใส่ช่วงไหนอะพี่
ใส่พอพอรู้ว่าเขาติดแล้วตั้งตัวเริ่มแตกยอดแล้ว
ครับ
ก็แสดงว่ารากเขาเดินแล้วก็ โรยปุ๋ยคอกด้านบน
อืม
ครับโรยแล้วก็ให้น้ำโรยแล้วก็ให้น้ำ
ครับ
จาก ช่วงช่วงแรกๆของผมอยู่ แต่ตอนนี้ก็ให้ปีสองครั้งหกเดือนครั้ง
ให้น้ำมันนะ
ให้ให้ปุ๋ยคอก
อ๋อให้ปุ๋ยอ๋อ
ปุ๋ยหมักครับปุ๋ยคอกอ่ะ
ครับ
ครับ
เคมีไม่ได้ใส่เลย
เคมีนี่ไม่ได้ใส่เลยครับ
โอ้ นี่ปุ๋ยคอกล้วนๆครับพี่น้อง
ครับปุ๋ยคอก
อืม
ก็สภาพจัดทรงก็ยังสเปะสปะอยู่ครับยัง
ครับ
เราไม่ได้นั่นแต่แรกไม่ได้เตรียมแต่งแต่แรกไง
ครับ
เลยลำต้นเขาก็เลยสเปะสปะหน่อย <laughs> เดี๋ยว
อ๋อมันเป็นยังไงพี่ใหญ่ บอกพี่น้องหน่อย
จริงๆแล้วมันจะต้องให้มันเป็นทรงพุ่มเขาจะต้องดีกว่านี้ครับ
เหรอฮะ
คือต้อง เนี้ยอย่างอย่างเงี้ย
อย่างนี้
มันมันขึ้นมาสูงไปเราแต่งสูงไป กิ่งอ่ะเห็นไหมจริงๆแล้วถ้ามันเราต้องแต่งมาจากข้างล่างให้มันเออมันจะได้
อืม
ไม่โค่นไม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ให้มันออก
ให้มันเป็นให้มันมันกลางเป็นพุ่ม
ข้างซ้ำครับ
อ๋ออันนี้มันสูงเกินไปเหรอพี่พี่ใหญ่
มันจะมัน มันสูงครับมันสูง
อ๋อ มันสูงเกินไป
เรามาตัดตัดตอนที่เขามันสูงแล้วนะกิ่งเขาจะมาแยกอยู่ข้างบนตอนสูง
ครับ
อ่า
ถ้าจะให้ดีต้องตัดในช่วง
ก็
เวลาประมาณไหนพี่ไก่พี่ใหญ่
มันพวกไม้พวกนี้มันเอาเวลาเป๊ะไม่ได้ครับแล้วเราต้องดูทรงต้นครับดูทรงต้น
ไม่ ครับ อยู่ที่เราดูทรงเอง
ครับผม
อ๋อ ถ้าเกิดว่ามันตรงเกินไปเนี่ยเวลาลมผลกระทบก็คือ
มัน มันทำให้สูงแล้วห่อยากถ้าเกิดมันสูงเวลาเราจะเอาลูกเอาอะไรเขาห่อยาก
อ๋อ ครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นทรงพุ่มนี่
ครับมันจะ ออกกว้างกว่ามันจะสวยสวยครับ
กว้างสวย ได้ได้หลายกิ่ง
ครับ
เอามีต้นสวยๆให้พี่น้องดูไหมพี่พี่ใหญ่
สวยๆยัง <laughs> ไม่ค่อยมีก็มีประมาณนี้ครับเราแต่งช้าไป
อ๋อ
ครับ
อันนี้ก็มีเป็นส่วนสำคัญเลยไหมพี่ใหญ่
ครับสำคัญเลยครับในการที่จะให้ได้ผลผลิตเยอะๆเนี่ยกิ่งต้อง
ครับ
กิ่งต้องได้กิ่งต้องเยอะครับ
ต้องเยอะ อืม
แล้วที่อาจารย์เขาแนะนำว่า กิ่งถ้าเกิดเราจะไว้ลูกเนี้ยอย่างยาวๆเงี้ยเขาก็ไม่แนะนำ
เอาเหรอฮะ
ไม่ไม่แนะนำให้มันไว้ไกลต้นไปอะไรเงี้ย
เพราะอะไรพี่
กิ่งเนี่ยเขาจะให้มันออกอยู่แต่เนี้ยกิ่งจะไม่หักไม่ฉีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื
เขาไม่ให้ไว้ห่างเงี้ยมันถ้ามันติดลูกเยอะน้ำหนักเขามีมันก็จะโน้มจะหักจะฉีกมีครับ
ม อ๋อ เป็นแบบนี้
อ่าเขาต้องให้ กิ่งจะอยู่
ครับ
ออกใกล้ๆลำต้นที่สุด
ใกล้ลำต้นที่สุด
ครับ
อืม
มันจะดีต่อน้ำเลี้ยงมันจะกิ่งไม่หักกิ่งไม่ฉีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะแต่งเขาเนี่ยพี่ใหญ่เราต้องแต่งแบบไหนครับพี่ อย่างที่พี่ใหญ่อธิบายให้พี่น้องฟังเมื่อสักครู่นี้ว่า ต้องใกล้ๆโคนต้นหรือลำต้น
ครับ
ถ้าเราจะแต่งอย่างเงี้ย เห็นพี่ใหญ่แต่งนี่
อ่าช่วงนี้ของเรามันเน้นเน้นไม่ใช้เคมีนะ
ครับ
ถ้าเกิดเอาพวกใบพวกกิ่งไว้เยอะเนี่ย
ครับ
แมลงเขาจะอาศัยแมลงเขาจะอาศัยเขาจะเป็นเป็นโรค
อ๋อ ครับ
นี่เราก็เน้นให้มันโปร่งไม่ค่อยไม่ค่อยมีแมลงอาศัยมากกว่าเพราะเราไม่ได้พ่นเคมี
อืม ครับ
ดูจากสภาพ <laughs> ดูจากสภาพนะจะมี
อ๋อ นี่ยังมีเพี้ยมีอะไรอยู่เนาะ
พวกนี้อ่าครับมีเพี้ยมีอะไรอยู่นะครับ
อ๋อ นี่ครับ
ครับจะเห็นได้ชัดเลยถ้าเกิดเราปล่อยโล่งๆอย่างเงี้ยมันมันจะไม่ค่อยมีอะไรมาใส่
ครับ ครับ
ครับ
วันนี้เห็นพี่ใหญ่มาห่อฝรั่งใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ยในการห่อฝรั่งเนี่ยทำไมถึงต้องห่อครับพี่ใหญ่เพราะอะไร แล้วห่อช่วงเวลาประมาณไหน
อ๋อ ก็
และลูกเท่าไหร่
ส่วนมากเขาจะลูกโตเท่าเหรียญสิบประมาณ
เหรียญสิบ
ประมาณนี้ครับนี่ก็โตไปหน่อยแล้วเนี่ยนี่โตไปหน่อยเนี่ยทีนี้ก็เริ่มห่อแต่ห่อเล็กกว่านี้หน่อยก็ได้ห่อช่วงนี้ก็ได้กันพวกแมลงกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
เพราะแถวนี้แมลงวันทองเยอะถ้าเราไม่ห่อเดี๋ยวเขาก็มาเจาะมาต่อยก็เน่า
ถ้าลูกใหญ่เราไปห่อได้ไหม ทันไหมพี่
ห่อห่อมันก็ไม่ไม่ค่อยดีนะครับห่อได้แต่มันไม่ค่อยดี
ครับ ครับ
ถ้าเกิดห่อก็ประมาณประมาณเนี้ยห่อแล้วก็มันจะได้เรื่องพวกสี
ได้เรื่องพวกสี
สีครับสีผิวเขาจะออกขาวนวลขาวมากเลยแหละว่างั้น
ครับ อืมพี่ใหญ่เรามีวิธีห่อให้พี่น้องดูไหม
อืมผิว วิธีห่อเดี๋ยวเดี๋ยวพอดีเนี่ยเราห่อห่อไปหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวดูดิ
เราไปดูก่อนว่าลูกไหนที่เราจะห่อให้พี่น้องดู ครับ
<laughs> เหลือทางไหนอ่าอย่างนี้ก็ได้
อ่ะอย่างนี้นะครับ อ่ะถ้าเกิดนี่คือลูก ลูกที่เราไม่ทำอะไรเลย
อ่า
นี่คือลูกแบบธรรมชาติ
ครับ ครับนี่ลูกแบบนี้ธรรมชาติเลย
ครับ
เราก็จะที่สวนก็จะเด็ดกลีบดอกออก
ทำไมครับพี่
ก็มันเผื่อมีพวกแมลงมีเพี้ยมีอะไรมาไข่มาอะไรเงี้ยเราก็จะเอาออกถ้ากรณีถ้ามัน
อ๋อ ครับ ออกให้เกลี้ยงอย่างนี้เลยเหรอ
ครับมันต้องเกลี้ยงกว่านี้อีก
เหรอ
แล้วก็จะมีแปรง <laughs> แปรงนี่แปรงใหม่นะครับเนี่ยแปรงใหม่มาขัดเงี้ยเคลียร์เคลียร์ออกไม่ให้ไม่ให้มันมีพวกไข่แมลงไข่แมลงอยู่ครับ
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ อ๋อ
แล้วก็นี่ตัวนี้มันจะเป็น
เสร็จแล้ว
สูตรนมสด
อันนี้คืออะไรพี่
นม นมครับน้ำนม
นม
นมแล้วก็มีเครื่องดื่มชูกำลังมีผงชูรสอะไรเงี้ยที่เขาผสมไว้
เอาไปช่วยอะไรพี่
ช่วยให้ผิวขาวว่างั้น
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเพิ่งห่อ อ๋อ ช่วยให้ผิวขาว
อ่าให้ผิวขาวเขาว่า
อ๋อ ครับผม
อาจารย์เขาแนะนำมา
ครับ เออ แล้ว แล้วถุงที่จะห่อนะครับพี่ทำไมต้องเป็นถุงเป็นกระดาษได้ไหม
<laughs> ถุงนี่ เป็นตรงเนี้ยชุดแรกๆเราก็ใช้กระดาษ
ครับ
ขนาดว่าหน้าฝน กระดาษที่เป็นกระดาษสีน้ำตาลเนี่ยเนาะ
ครับ
อย่างหนาเราก็ห่อมาแล้ว
ครับ
ทีเนี้ยพอโดนฝนเขาก็จะเปื่อยยุ่ย
อืม
อ่าฮะ แล้วก็ เขาบอกว่าหน้าฝน มันต้องใช้กระดาษมันเราลงทุนไปซื้อไอ้กระดาษที่
ครับ กระดาษมันมาแล้ว
กระดาษที่เขาห่อข้าวมันไก่เลยเออนั่นแหละกระดาษห่อข้าวมันไก่เอามาลองพอมาเจอแดดไอ้ที่เขาเคลือบไว้เหมือนเทียนไขเหมือนอะไรมันก็ละลายเวลาฝนตกมามันก็
อ๋อเออครับครับ ครับ อ๋อ
เปื่อยอยู่ดี
ครับ
ก็เลยชุดนี้ก็เลยลองมาใช้ถุงขุ่น
ทำไมต้องใช้ถุงขุ่นพี่
ถุงขุ่นนี่แสงมันเข้าไม่ได้อ่ามันกันกัน
อ๋อถ้าถุงใสล่ะเป็นไรไหมพี่
ถุงใสมันก็ มันลูกไม่ใสลูกไม่ขาวเหมือนกับมันก็โดนแดดอยู่ดีครับครับ
อ๋อ ก็เลยต้องใช้ถุงขุ่น
ครับถุงขุ่น
มีขนาดไซส์ไหมครับพี่
อ่าตัวนี้น่าจะเป็นเจ็ดคูณสิบสี่มั้ง
ครับ
เออหกคูณสิบสี่
อ๋อหกคูณสิบสี่
ครับหกคูณสิบสี่
ครับต้องเป็นถุงขุ่น
ถุงขุ่น
ถุงขุ่นนี่ก็คือจะไปช่วยไม่ให้แสงถึงอืมพรางแสง
อ่าพรางแสงครับเขาจะพรางแสงครับ
และลูกเขาจะออกเป็นสี
สีออกขาวใสครับขาวใสครับครับ
ขาวใส อ๋ออ่ะทีนี้วิธีเราได้ถุงแล้วนะครับหกคูณสี่
อ่าฮะ หกคูณสิบสี่
อ่าหกคูณสิบสี่ทีนี้เราจะมามัด
เราก็จะสวมเลยของผมเอาแบบง่ายๆว่างั้นเถอะทำงานคนเดียว
ครับ
อย่างเงี้ย
อืมมัดแบบนี้เลยครับ
มัดแรก มัดแรกมันก็ยังหลวมๆอยู่นะ
ครับ
เนี่ยขนาดเราดึงแล้วเราก็ขึ้นข้างบนอีกทีนึง
ครับ
ถ้าเรามัดข้างล่างก่อนเราก็ขึ้นข้างบนอีกทีนึง
มัดแน่นไหมพี่ใหญ่
มัดแน่นเลยครับเนี่ยไม่ให้มดไม่ให้แมลงมันเดินเข้าได้เลยเนี่ยแล้วก็แต่งมันก็จะอยู่ตัวนี้ก้านมันจะแน่นมากเนี่ย
ครับ อ๋อ ครับ
อยู่แล้วมาสองรอบครับ
อยู่แล้วเอาเราไม่ได้ปาดถุงปาดอะไรให้เข้า
ถุงนี้เขาเจาะมาแล้วครับถุงถุงเจาะมาแล้ว
เอาเหรอ อันนี้เป็นเป็นถุงของเขาโดยเฉพาะเลย
ครับถุงห่อโดยเฉพาะเลยครับ
อ๋อเราจะไปซื้อตามแบบซื้อถุงกงถุงแกงนี่ไม่ได้เลย
<laughs> ไม่ไม่มีครับไม่มี
<laughs> อ๋อนี่คือเรียบร้อยแล้ว
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
กี่วันนะพี่ใหญ่
ก็ประมาณ สี่สิบห้า ถึงหกสิบวัน
เราจึงจะมาเก็บผลผลิตได้
ครับผม
อืมตรงนี้เนี่ยเราต้องบำรุงอะไรเขาอีกไหมพี่ใหญ่
ก็ให้น้ำแล้วก็เราให้ทางดินไว้แล้วก็คือเป็นปุ๋ยปุ๋ยคอก
ครับ
ก็เราก็เอาแค่นี้ครับเราไม่เน้นแบบว่ามันเยอะไปบางทีก็
ครับ
อย่างชุดก่อนๆเราไว้ลูกน้อยก็ลองลองโอ้โหลูกลูกมันโตมาก <laughs> ลูกค้าก็บอกว่ามันใช่กิมจูเหรอ <laughs> อ่าแล้วก็
อืม ครับ อ่าอ่ะ ถ้าหนึ่งต้นเมื่อสักครู่นี้พี่ใหญ่บอกว่า
ครับ
ลูกโตลูกเล็กลูกใหญ่หนึ่งต้นเนี่ยควรไว้ประมาณสัก
ของผมนี่เต็มที่ก็น่าจะสิบกว่าลูกแต่ตอนนี้เราเราออกไม่ถึงครับเราออกไม่ถึงก็สิบ
กี่ต้นครับพี่ อืม
สิบลูกก็มีไม่ถึงก็มี
ครับ
ครับ
แล้วช่วงที่เขาออกลูกเนี่ยข้อควรระวังมีไหมครับพี่ใหญ่
แถวเนี้ยเราเราทำแบบอินทรีย์เนาะ
ครับ
แมลงเยอะมากอะก็ เราต้องทำให้ต้นมันโล่งๆไว้ เขาจะได้ไม่ค่อยมาแต่พวก
อ๋อครับ
พวกเพี้ย ถ้าเกิดพวกเพี้ยมาต่อยแล้วมันจะ
ครับ
ออกลูกเป็นไม่ไหม้เลยอะลูกเป็นออกสีน้ำตาล
แบบ นะฮะ
เดี๋ยวหาตัวอย่างให้ดูกันส่วนมาก
เขามาต่อยนี่คือเขามาต่อยลูกเลยพี่พี่ใหญ่เหรอ
ครับต่อยลูกต่อยอะไรพวกนี้ครับเอ๊ะมีเปล่าเนาะ
อ๋อ
<laughs> ตัดทิ้งหมดแล้วมั้ง <laughs> ส่วนมากผมจะ
เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูอ๋อนี่หรือเปล่าพี่ใหญ่
เนี่ย
ด้านล่างนี่ไหม
ด้านล่างนี่ก็
นี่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 ไอ้ที่ว่ามันเป็นไม่ไหม้นี่ใช่ไหม
อ่านี่นี่มันเสียแล้ว แต่นี่นี่ก่อนที่เราจะห่อเนี่ยเนี่ยมันจะออกเป็นแบบนี้เลยนะเห็นนะเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยก็ไม่ไม่ได้แล้วเนี่ย
ไหนพี่
เนี่ยเป็นจุดจุดสีน้ำตาลนะครับครับ
อ๋อเหรอจ้ำๆนั่นเหรอ อันนี้ไม่ได้แล้วเหรอ
อย่างเงี้ยไม่ได้อย่างเงี้ยต้องเด็ดทิ้งอย่างเดียวแล้วเนี่ย เนี่ย
อ๋อเสียดายไม่ได้เลย
ก็ก็เสียดายไม่ได้ห่อมาก็ไม่ดีครับ ห่อมาก็ไม่ดี เนี่ยอย่างเงี้ยเสียหมดอะ
อืม ในดูลักษณะให้พี่น้องดูหน่อยพี่ใหญ่อ๋อเป็นแบบนี้นะครับ
ครับ ถ้าเกิดเรา
ถ้าเจอแบบนี้คือเอาทิ้งเลย
ทิ้งเลยครับ ไม่ห่อเลย เสียเวลา
ถ้าเกิดแบบนี้เราสมมุติว่าถ้าเกิดเราเอาไว้ล่ะพี่ใหญ่
มัน ออกมามันก็ ไม่ดีเลยออกมายิ่งตอนสุกยิ่งน่าเกลียด <laughs> ครับยิ่งออกตอนสุกยิ่งน่าเกลียดเลย
อ๋อ เออมันก็มีความเสี่ยงนะพี่ใหญ่เนาะ
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกลูกเนาะ
ไม่ได้ทุกลูกอะ
อืม
ครับ ถ้าเกิดเรา ห่อช้าไปหรือว่าการจัดการของเราไม่ดี
โอ้พี่ใหญ่มันก็มีหลายลูกนะที่ผมมองเห็นนั่นนะพี่ใหญ่
แมลง ครับเยอะครับ
มันเป็นมันเป็นหลายลูกนั่นน่ะอันนั้นก็ใช่ใช่ไหม
ครับเยอะ เยอะเนี่ยครับ เนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อนี่ก็นี่ก็เป็นพี่น้องเนี่ย
นี่คือเราเราห่อห่อช้าไปแล้ว เราไม่ค่อยได้มีเวลามาดูเขาด้วย
พี่ใหญ่นี่มันเกิดจากอะไร
น่าจะพวกเพี้ยไฟครับ เพี้ยไฟครับ
เหรอ อ๋อนี่เกิดจากเพี้ยไฟ
ครับ เพี้ยไฟ
แต่ถ้าเกิดว่า เรามาห่อเร็วกว่านี้นี่มันก็จะไม่เกิด
ครับ
อ
ส่วนืมากลูกเล็กๆเลยเขาก็ยังยังไม่ค่อยเข้า
ม ครับ
เพราะว่าช่วงที่เขาออกดอกเนี่ยใบพวกนี้ใบจะเป็นใบอ่อนใบอะไรพวกนี้เขาจะทำลายตั้งแต่ใบครับ
อ๋อเหรอฮะ
ถ้าเกิดเขามีอย่างเงี้ยนะ
ไหนไหนพี่ใหญ่
เนี่ยเขาจะทำลายตั้งแต่ใบ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นครับพี่น้อง
ครับ เขาจะทำลายตั้งแต่ใบเลย เพราะว่า
อ๋อนี่ตั้งแต่ใบเลย
ครับช่วงช่วงเป็นใบอ่อนเนี่ยครับ
ครับ
เนี่ยเขาจะมาเขาจะมา
อืม พี่ใหญ่เหตุผลที่มันเกิดขึ้นแบบนี้แล้วพี่ไม่ยอมใช้
ทำลาย
เคมีในการดูแลเขาเนี่ยเพราะอะไรอะพี่
ก็คือเราต้องการแบบว่า ความปลอดภัยครับ ความปลอดภัยต่อผู้บริโภค
อ๋อ ครับ แล้วถ้าเราเจอแบบนี้เนี่ยเราต้องใช้อะไรรักษาเขาอะพี่
ก็ตอนนี้เราก็คือตัดทิ้งอย่างเดียวครับ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยถ้าเป็นเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อตัดทิ้งเดียวเลย
เป็นอย่างเงี้ยเราก็ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง แล้วก็ส่วนมากเห็นว่าผมจะ ตัดกิ่งตัดอะไรที่มัน
อ๋อที่
เยอะๆให้โล่ง ถ้า
ที่ผมเห็นพี่ตัดนี่คือตัดถ้าเกิดเจอตัดทิ้งเลย
ครับ ตัดทิ้งตัดให้โล่งด้วย ไม่ให้เขามาอาศัยได้ไงครับ
แล้วมันจะเขาเกิดขึ้นมาใหม่เขาจะเป็นอีกไหมหรือว่า
ไม่เป็นครับ ไม่เป็นครับ
เหรอ
เพราะว่าพวกนี้มันมันไม่ใช่โรคติดต่อ
โอ
มันเกิดจากการที่แมลงเข้ามาดูดน้ำเลี้ยง
้ อ๋อ
ซะเป็นส่วนมากนะครับ ถ้าเกิดไม่มีอะไรมาดูดน้ำเลี้ยงเขาอย่างใบนี้เห็นไหม กิ่งอยู่ติดกันอย่างเงี้ย เนี่ยไม่มีไม่มีอะไรมารบกวนเขาก็เขาก็จะไม่เป็นครับ
ไหนพี่เออไม่ไม่เป็นอ๋อ
มันไม่ใช่โรคติดต่อครับ
เออใช่เนี่ยพี่น้องอยู่ข้างๆกันนะแต่นี่เกิดขึ้นมาใหม่
ครับ ครับ อย่างชุดเนี้ยชุดเนี้ยกับชุดเนี้ย
อืม
มันมันใบเขาแก่ไล่เรื่อยกันแสดงว่าเขาโดนมาชุดเดียวกัน
ครับ ครับ อ๋อ
แต่ชุดนี้ออกใหม่เนี่ยไม่มียังไม่มีมารบกวนครับ
ครับ เฮ้ยถ้าเกิดอย่างนี้เราต้องเฝ้าระวังยังไงพี่ใหญ่เราสังเกตยังไงอ่ะ
ก็ เขาจะมาช่วง น่าจะฝนน่ะผมว่ามากับฝนมากกว่าช่วงนั้นพอมีฝนมีอะไรเงี้ย
อืม
เขาเข้าทำลาย
โอ้ในพี่น้องถ้าเกิด ไอ้ที่ทำเกษตรหรือว่าทำฝรั่งมันก็ต้องดูแลยากเหมือนกันนะกว่าจะได้
ครับ
ผลไว้รับประทานเนี่ยเนาะ อ๋อหลังจากที่มีเพี้ยไฟแล้วก็เจอลูกแบบนี้แล้วเราต้องระวังยังไงอีกครับพี่ใหญ่เจอสิ่งที่ที่สวนเจอ
ก็อย่างอย่างอื่นอย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีนะครับที่สวนนะครับส่วนมากจะเป็นพวกเพลี้ยไฟพวกแมลงปากดูดเข้าทำลายตอนที่ใบอ่อนกับใบเล็ก
ครับ ครับ
ส่วนหนอนเจาะลำต้น อ่าสวนนี้เจอเจอ
มีไหมพี่ เจอเหรอฮะ
เจอเมื่อวานนี้เจอต้นนี้นี่นี่นี่แต่ผมตัดละ
ต้นไหนพี่อ่าไปดูไปดูครับ
เป็นหนอนเจาะลำต้นอ่าเพิ่งเจอเจอมาสองกิ่งเมื่อวานนี้
ครับ
นี่ครับต้นนี้นี่ ตอนเจาะลำต้นเพราะนี่เขาเจาะอย่างนี้
เขาจอดตรงไหนพี่
เจาะเจาะที่ลำต้นเลยเจาะกินเงี้ยเจาะกินเขาเจาะเขาเจาะอย่างนี้ปุ๊บ
ครับ
ข้างบนเขาจะเหี่ยว ข้างบนจะเหี่ยวเขากินไส้ใน
อ๋อเหรอ
เนี่ยผมก็เลยตัด
อ๋อนี่พี่ตัดเลย
ตัดออกมาแล้วก็มาแกะแกะจนเจอตัวครับเป็นหนอน
ครับ
เป็นเหมือนด้วงมากกว่าไม่ใช่หนอนอะปากเขาจะเหมือนด้วงเลย
อืม
ด้วงแดงๆอะ มีเจาะลำต้นก็เพิ่งเพิ่งเจอสองสองต้น
ตอนที่เจอเนี่ยพี่ใหญ่ต้องสังเกตลักษณะมันจะเป็นยังไง
อ่าตอนที่เจอถ้าเกิดเขาเข้าเจาะแล้วอะ
ครับ
อย่างเขาเจาะตรงเนี้ย
ครับ
ข้างบนเขาจะเหี่ยว
อ๋อข้างบนเขาจะเหี่ยว
เขาจะเหี่ยวเขาจะตัดกินน้ำเลี้ยงข้างใน
สังเกตได้โดยตาเลย
ครับเห็นชัดเจนแต่คือว่าเราเห็นก็ตอนเมื่อเขาเหี่ยวเขาตายแล้วอ่ะ
อ๋อ ครับ
ก็คือต้องตัดอย่างเดียว
โอ้นี่ขนาดเก้าอะไรนะพี่ร้อยต้นเหรอ
ร้อยต้น
ร้อยต้นเนี่ยเนี่ย โอ้งั้นก็ต้องเดินดูทุกต้นดิพี่
<laughs> ก็สุ่มก็สุ่มเดินนะส่วนมากก็เดินครับถ้าอย่างเราช่วงเราห่อเนี่ยเราก็จะเดินเดินทุกต้น
อ๋อ อ๋อเจอแมลงปากดูดแล้วเจออะไรอีกไหมครับพี่
ก็
เนี่ย
จากแมลงปากดูดก็มาเจอหนอนเจาะลำต้นด้วงเจาะลำต้นเนี่ยครับแค่นี้ที่เจอ
ต่อน้องต้นอีก อื
แล้วก็พวกเพลี้ยแป้งเพลี้ยอะไรพวกนี้ก็
ม
เจ้าประจำเขาเนี่ยแต่เขาไม่มีผลกับเรา
เจ้าประจำ ครับ อ๋อ นี่พี่ใหญ่ปลูกเป็นแถวเลยนะครับ
ครับ
เออพี่ใหญ่แล้วทีนี้หลังจากที่เราเจอตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย การแก้ไขของเราพี่ใหญ่ก็ต้องใช้อินทรีย์อย่างเดียว
ก็ ตอนนี้พวกพ่นป้องกันพวกอะไรเราไม่มีก็คือเราก็ห่อห่ออย่างเดียว
ครับ ครับ
ห่อลูก แล้วก็บำรุง
ครับ
ให้น้ำให้ปุ๋ยคอกแค่นั้นเองครับ
ครับ แค่นั้นเอง
ครับ
อืม
ส่วนพวกป้องกันนี่เราก็ไม่ได้พ่นไม่ได้อะไรก็ดูยังเพี้ยก็ยังขาวอยู่ <laughs> ก็คือเขาบอกว่าเน้นให้ลำต้นโล่งแล้วมันจะไม่ระบาด
ครับ อ๋อ
ไม่ให้ใบมันหนาไม่มีที่อาศัยได้
ครับผม
ก็ลองดูไปก่อนครับต้องลองดูก่อน
ก็ลองดูนะครับพี่น้องถ้าเกิดว่าพี่น้องต้องการอยากปลูกเนี่ยก็ศึกษาแล้วก็ ทำความเข้าใจแล้วก็เนี่ยมันต้องเจอใช่ไหมพี่ใหญ่
เจอครับเจอ
มันต้องเจอ
แต่ละท้องที่มันมีอยู่แล้วนะครับแมลงพวกนี้ครับ
ไม่เหมือนกันเนาะ อ๋อยิ่งเราถ้าเกิดทำเป็นพวก อ่าไม่ใส่สารเคมีแล้วด้วยนี่เขาชอบเลยแหละเพราะว่าบ้านเขา
ครับ <laughs>
<laughs> เออ
ครับ ก็เจออยู่เจอเพิ่งเจอนี่แหละครับ
ครับระบบน้ำพี่ใหญ่ก็ใช้
เอ่อผมเดิน
เดินท่อ
พีไว้แล้วก็ใส่ไอ้เป็น
พี่ครับ
หัวผีเสื้อ
เป็นเป็นหัว
หัวผีเสื้อไอ้นี่ฟิงเกอร์เป็นหัวผีเสื้อ
อ๋อ ครับ
เนี่ยเป็นหัวผีเสื้อเล็กก็ชำอยู่นะครับชำ
อืม ครับ
ที่แรกใช้ตัวนี้
ครับ
ตัวนี้มันมันไม่เสถียรมันชอบตันมันรูเล็กพอมาใช้ตัวนี้ก็โอเคดีขึ้น
ครับ อืม เขาต้องการน้ำเยอะไหมพี่
ดี ก็ต้องการน้ำเยอะอยู่ครับ
ครับ
ก็ ต้องการน้ำ ก็คือแล้วดินแถวนี้มันเป็นเป็นดินทราย
ครับผม ครับ
น้ำแห้งเร็วก็สองวันก็แห้งแล้วเนี่ยอย่างนี้เพิ่งให้ไปสองวัน
ครับ
วันนี้ก็ครบกำหนดจะต้องเปิดน้ำ
เออถ้าผมถามหน่อยพี่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้พวก ไออินทรีย์วัตถุคุมโคนต้นเขานี่ได้ไหม
อินทรีย์วัตถุ
เออพวกใบไม้พวกฟางสมมติใคร
ได้ครับ
เอาได้เหมือนกันเหรอ
เพราะช่วงตอนตอนเล็กนี่ของผมจะใช้ปุ๋ยคอกแล้วก็เอาฟางคลุม
อ๋อฟางคุมไว้
ครับ
อ๋อได้เหมือนกัน
ได้ได้เลยเขาชอบ
อื ม
เขาชอบเลยครับ
ครับผม
แต่ทีนี้แถวนี้ไก่เพื่อนบ้านเยอะ
<laughs> เออปัญหาหนึ่งที่เราเจอเนาะ
ก็ครับถ้าใส่ขนาดใส่ปุ๋ยคอกใส่ขี้วัวอะไรไปเนี่ยเขาเขี่ยทุกต้น
ครับ
เขาเขี่ยเข้ามาถึง ครับ
อืม อันนี้พี่กีใหญ่ทำแบบเกษตรแล้วสบายไปหน้าพี่น้องก็คือ ทำแล้วก็ มีที่รดน้ำโดยการใช้ท่อ พี อี เลย
ครับ
นี่สบายสบาย ที่พี่ใหญ่เนี่ยห่ออยู่ทั้งหมดที่เป็นขาวๆนี่
ครับ
เคยนับไหมว่ามันเท่าไหร่
พัน เอ่อนับครับเพราะว่า
<laughs> อ๋อเหรอ
ถุงมาเนี่ยหนึ่งแพ็คเนี่ยมันจะร้อยหนึ่งร้อยลูก
ครับ
นี่ประมาณพันสองพันสองร้อยลูกแล้วที่ห่อครับพันสองร้อยลูกแล้วที่ห่อไป
พันสองร้อยลูก ป๊าด พันสองร้อยลูกพี่น้อง
ครับ
นี่ฝรั่งหนึ่งร้อยต้น ถ้าเกิดคิดเป็นในเรื่องของ มูลค่าเหรอพี่
ก็
ช่วงนี้
ช่วงนี้เหรอครับ
ครับ
ช่วงนี้ถ้าเกิดมีของก็ขายได้ครับขายดี
อ๋อ
ที่สวนเนี่ยพอดีเราทำแบบอินทรีย์ด้วย
ครับ
ลูกค้าชอบอย่างที่เราเคยตัดแล้วก็ลงเฟซหรือลงกลุ่มไลน์อย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าเขารู้ว่าเรามีเขาก็จะสั่งสั่งสั่งเขาชอบเขาชอบ
อ๋อ
ชอบ
ตอนนี้โลเท่าไหร่ครับพี่ พอจะพอ
ตอนนี้เราขายอยู่สี่สิบบาทครับ
สี่สิบบาท
สี่สิบบาท
อ่าสามารถสั่งจองได้นะครับพี่น้องพันกว่าลูก
ครับ
เออ
<laughs> พันกว่าลูก
เดือนไหนนี่พี่ใหญ่ได้ทาน
ก็อีกประมาณสัก สี่สิบกว่าวันห้าสิบกว่าวันห้าสิบวันประมาณห้าสิบวันห้าสิบวันครับครับ
ห้าสิบวันก็สามารถได้ทานแล้วเนาะ เออพี่ใหญ่ถ้าพี่น้องสนใจในสิ่งที่เขา ในการปลูกนี่พี่น้องต้อง เตรียมอะไรบ้าง
สนใจในการปลูกหนึ่งเตรียมดิน
ครับ เตรียมดิน
ถ้ามีดินพร้อมมีน้ำแหล่งน้ำ
ครับ
ค่อนข้างจะสำคัญคือแหล่งน้ำครับ เพราะว่าดินเนี่ยเขาเราสามารถปรุงให้เขาได้
ครับ อื
ถ้าเกิดเขาเราปุ๋ยไม่ดีเราก็ใส่ปุ๋ยได้
ม ครับ
แต่น้ำนี่ต้องมีให้เขา เพราะว่าอย่างน้อย
อืม
ก็ต้องมีน้ำ
ครับผม
ครับ มีน้ำมีแหล่งน้ำสำคัญที่สุด
ครับผม
ส่วนกิ่งพันธุ์นี่ตอนนี้ก็หาง่ายบ้านแพ้วอย่างเดียว
อ๋อ
<laughs> ของผมก็บ้านแพ้วครับในในเพจก็ไม่ค่อยหลอกพันธุ์แท้แน่ๆเลย <laughs> ครับ
ครับผม ครับ ครับผม ไออย่างของพี่ใหญ่นี่ พื้นที่ประมาณสองงานหนึ่งร้อยต้นเนี่ย
ครับ
ใช้งบประมาณในในการทำในประมาณเท่าไหร่ครับพี่ ทุน
ทุนถ้าพูดถึงทุน
ครับ
เฉพาะกิ่งพันธุ์เนี่ยตอนนี้กิ่งพันธุ์ไม่แพงแล้ว
ครับ
ถ้าเกิดเราซื้อแบบที่เขาเรียกตุ้มตอนเนี่ยนะ
ครับ
ก็คือเขาตอนมาอย่างเงี้ยมันจะอยู่ที่ประมาณไม่เกินสิบบาท
อืม
อ่าตุ้มตอน ถ้าเกิดเรามาชำก็ซื้อถุงชำซื้อดินอะไรพวกนี้หน่อยก็
ครับ
ไม่เยอะครับตอนนี้ทุนไม่เยอะครับ
ครับ
จะมีมาหนักก็พวกระบบน้ำระบบน้ำเรามันต้องมีปั๊มตัวหนึ่งถ้าเกิดสวนใหญ่หน่อยก็ปั๊มสองนิ้ว
ระบบน้ำอ๋อ ครับ ครับ
เดินท่อสองนิ้ว
ครับ
จากปั๊มมาแล้วก็มาเข้าเป็นท่อเมนแล้วก็ใช้ พี อี แยกอย่างของผมใช้ พีอี
อืม
แยก
ครับ
ก็ พี อี ถ้าเราสั่งมาจากทางนู้นน่ะมันก็ไม่แพง
ครับ อ๋อ
ครับ
สิ่งนี้คือสิ่งที่พี่น้องต้องเตรียมตัวเนาะ
ครับ
งบประมาณน่าจะประมาณที่พี่ไล่มาน่าจะ
ไม่ถึงหมื่นเนี่ย
ไม่ถึงหมื่น
<laughs> ไม่ถึงหมื่นครับ
ไม่ถึงหมื่นก็สามารถมีสวนฝรั่งกิมจูเป็นของตัวเองได้เด้อพี่น้องด้วยนี่
เพราะ ครับ ไม่ถึงหมื่น
อ๋อ
ครับ
ปลูกครั้งเดียว
ปลูกครั้งเดียว
เก็บกินตลอดเลย
ครับต้องเราดูแลด้วย
<laughs> อ่ะ
<laughs>
หนึ่งต้นในการลงปลูกกี่เดือนนะพี่ ออกผลผลิต
ห้า ห้าเดือนนี้เราเริ่มเห็นเห็นดอกแล้ว
เริ่มเห็นดอกแล้ว
ห้าเดือนเราเริ่มเห็นดอกอยู่ที่ว่าเราจะเอาไว้สักกี่ลูกไว้ดูไว้เออสักสามสองลูกสามลูกสี่ลูกก็ได้ครับเอาไว้ดู
อ๋อ กี่ลูกดี ครับ ครับ อ่า อีกสักห้าสิบวันก็ได้ได้ตังค์แล้ว
ครับผม
<laughs> เออ แล้วก็สามารถขายกิ่งพันธุ์ได้ด้วย
<laughs> ขายกิ่งพันธุ์มันต้องต้องมีเวลาทำก็คืออย่างต้นที่เราจะทำกิ่งพันธุ์เนี่ย
ครับ ครับ
เราต้องตัดแต่งตัดแต่งเขาให้เขาแตกกิ่งมาพร้อมกันพอเราตัดปุ๊บเขาจะออกพร้อมกันนี่เราสามารถที่จะตอนได้เลย
อืม ครับ
ตอนได้
อ่ะ
ต้อง
อยู่ใกล้ๆ อยู่พัทยานี่เอง ถ้าพี่น้องอยากมาเยี่ยมชม
ครับ
อยากมาขอความรู้จากพี่ใหญ่ได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับก็ตอนนี้ก็อยู่สวนนี่ตลอด
อืม ครับ
ส่วนมากจะถ้าสองสวนเนี่ยแต่ไม่ไกลกันหรอกครับเมลอนตอนนี้ก็จะรีบห่อฝรั่งให้เสร็จ
ครับผม
แล้วก็มีเตรียมดิน
ครับ
ปลูกเมลอนอยู่ตอนนี้
ครับ
ครับ
ถ้าพี่น้องสนใจอยากได้พันธุ์ฝรั่ง อยากได้ความรู้เนี่ยสามารถติดต่อพี่ใหญ่ได้ทางไหนครับ
อ่าก็มีสะดวกที่สุดก็เป็นทางเบอร์โทร
ครับผม
อ่าศูนย์เก้าสอง
ครับ
ห้าหกสาม
ครับ
เก้าหนึ่งเก้าสามครับ
ครับผม
แล้วก็ถ้าจะติดตามทางเพจก็เพจ ชื่อสวนงุ่นเหมือนฝันบายพี่ใหญ่ครับ
ครับผม โอเคสุดท้ายครับอยากให้พี่ใหญ่ฝากเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องและข้อคิดครับเชิญครับ
ครับในการทำเกษตรมันไม่ได้ง่ายครับ
ครับ
มันแต่มันก็ไม่ได้ยากถ้าเกิดเรารู้เรามีเวลาให้เขาบ้าง
ครับ ครับ ครับ
ทุกอย่างก็ออกมาดีครับออกมาประสบผลสำเร็จครับ
ครับผม
ครับผม
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ใหญ่หลายๆนะครับที่ให้บ่าวยุทธพาจวดมาเยี่ยมชมแปลงฝรั่งกิมจูนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ สวัสดีคัรับผม
บ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวยุทธพาจูดด้วยนะครับ